อันสวัสดีครับอันสิมาถามหาไอ้
สวัสดีครับ ครับผม
อแจ็คไหมครับเพิ่นอยู่บ่
ไปบ้านคนเด้อ อแจ็คมึงหันน่ะ
ฮะ อแจ็คกับเป็นจังไดครับ
เอานั่นเพิ่นอยู่น้ำมูนี่ตัวบางหันน่ะ
เด้
ครับ
อันอยู่น้ำเพิ่นนี่ได้โชคบ่ครับงวดที่ผ่านมา92อ่ะถึกหลายบ่ ได้น้ำเพิ่นบ่ครับ
โอ้ 92เพิ่นให้มางวดว่าหันถึงนะเพิ่น300คูณ300พุ่นล่ะครับ
อ๋อถึกหลายได้หมานแท้
โอ้จังว่าอยู่
งวดนี้ตามเพิ่นอีกบ่
งวดนี้ก็ตามคือเก่าแล้วครับ
ตามคือเก่าบ่
ครับ
เพิ่นอยู่แถวๆนี้บ่
แถวนี้แหละครับ
อยู่แถวนี้ติเราจะมาตามเพิ่นอีกเนาะ
แม่น
ครับ
ครับครับ
ขอให้หมันเพิ่นอีกเด้องวดนี้เด้อ
ครับผมสาธุ
มาได้300คูณ300 92น่ะ
แม่นครับ 92นะครับ
เอางวดนี้จัดหนักอีกคือเก่า
งวดนี้ตามอีกคือเก่าครับ
ตามอีกคือเก่า
จัดหนักเลยงวดนี้
จัดหนักอีก
ครับผม
นะครับผมเอา นะครับผมเพิ่นอยู่แถวๆนี้บ่
อยู่นี่แหละครับ
อ๋อ
ว่างันเนี่ย
โอเคครับผมเดี๋ยวมาตามกันนะครับผมอแจ็คผู้ลมเจ้าเนาะ
ครับ ครับ
งวดที่แล้วโอ้ได้หลายได้300คูณ300นี่
300ครับ3คูณ300เลยครับ
3 คูณ300นะบ่
แม่น
ครับครับผมโอเคครับผมครับ
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาตามนะครับ FC ให้ตามอแจ็คผู้ลมเจ้านะครับผมหลังจากนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับให้ 2992 นะครับผมก็เข้าล่างนะครับ เข้าล่างเต็มๆเลยนะครับผมสำหรับอแจ็คกลับมาครั้งแรกงวดแรกนะครับผมก็เข้าตรงๆเต็มๆนะครับสำหรับอแจ็คนะครับผมเดี๋ยวมาตามกันนะครับสำหรับอแจ็คในงวด วัน ที่ 1 กรกฎาคม 2565 จะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนำไปพิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับผมสำหรับอแจ็คนะครับผมเขากลับมาแล้วนะครับผมเขากลับมาทวงบัลลังก์นะครับ กลับมางวดแรกก็เข้าเลยนะครับผมเดี๋ยวมาตามงวดที่ 2 ว่าอแจ็คจะเข้าตัวไหนก็ขอให้กับทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านขอให้ทุกท่านพิเคราะห์พิจารณาดีนะครับผมสำหรับแนวทางอแจ็คนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ตามแล้วนะครับ อแจ็ค ที่อแจ็คหรือว่าอนุมแจ็คดี
เอาจังใดก็ได้ครับ
เอากระจังใดก็ได้บ่
แจ็คสเปโร่
ฮะแจ็คสเปโร่ อาจารย์แจ็คงวดที่แล้ว92เต็มเต็ม
จะเอา
อีหลีติ
อาจารย์แจ็คกันละ
ไอ้อิหยังก็ทำไอ้
เอ้า
แต่มันก็ว่าถือบักดำมัน
ฮะ
เลขหกตัว
ก็ว่าซื้อ
ผมบอกเจ้ายุ่นนี่
เล ข6ตัวกะ
มันออกอย่างงวดว่าหัน
92
บ่แม่นหกตัวเลยไหมรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่ 1
อาจารย์แจ็คนี่คำนวณบ่คืออาจารย์อื่นเด้ออาจารย์อื่นนี่เขาจะเอา
ฮะ
361 807 รางวัลที่หนึ่งน่ะ
ตัวไทายเอาตัวหน้าแต่อาจารย์แจ็คนี่เอาหกตัวเลยคำนวณน่ะ
ยังก็
361807ล่าง92
แม่นบ่
แมน
แมน
361
807
807
361807เบิ่งวิธีคำนวณผลคำนวณแบบใดเอาตัวละ
เอาสูตรให้เพิ่นเห็นนะบ่
บ่เฮาเบิ่งบ่ออกดอก
บ่เดี๋ยวผมคิดในใจเอา
เอาคิดในใจติ
แม่นจังไดเฮาก็เบิ่งบ่ออก
สูตรนี้เพิ่นเฮ็ด มาจากปีแล้วก็นี่
แต่ปีใดแต่เลี้ยงปลาอยู่พู้นล่ะ
แต่เรื่องปลาก่อนเรื่องปลาอีกได้สูตรนี้มา
บ่ได้ตามมาเป็นปีมาตามงวดแรกบ่หัน เต็มๆ
92
92 งวดนี้เป็นงวดที่สองเด้อบาดพี่น้องให้ตามอย่างหลายเลย
ครับ
คอมเมนต์เข้ามาตามอาจารย์แจ๊กหน่อยอาจารย์แจ๊กหน่อยหาตัวยากยาก <laughs> มื้อนี้เห็นแล้ว
เห็นรถจอดดูทันแล้ว
เห็นรถจอดอยู่พอดีกันแล้วทางผ่าน อ๋อ คิดในใจก่อน
เพิ่นได้คิดในใจ เดี๋ยวเผาสวนเพิ่น
ไป
มือสั่น
บ่หายแล้ว
ไม่ต้องเขียนตัวใหญ่ๆเลยเด้อ ไม่ต้องเขียนตัวเล็กเอาใหญ่ๆเบิ่มเลย พี่น้องเพิ่นจะได้เห็น
กระปูในถังสิ
ฮะ
ซื้อไม้เพื่อนทั้งหมดนั่นแหละ
ผู้อยู่นำกันได้ว่าบางหันน่ะ
บ่ว่าได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อโอ
มันบอกอ้ยู่บ่ซื้อ
ย
ไปซื้อแต่เลขที่ยายสุยตายแหม
อ่า
แต่ว่าหังซื้อแต่เลข3ตัว507พศมันน่ะ 2507
อ่า
ผมก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่นั่นเด้บ่ได้เบิ่งเลย
บ่ได้เบิ่ง
ก็นั่งอยู่นำกันบ่แม่นเลย
กันนั่นล่ะโอ้ย
10 บาทก็จ่ายบ่เต็มดอกเก้าสอง
เราถือคือกันเตะ10 บาทอยู่
หนุ่มแจ็ค
ป้อมได้หมื่นกว่าบาท
อาจารย์แจ็คนี่ละ
อาจารย์แจ็คเขากลับมาแล้ว
ลอตเตอรี่3 ใบ
อาจารย์แจ็คกลับมาแล้ว
เขากลับมาแล้วเขากลับมาเพื่อที่จะถล่มเจ้า
บ่กลับ ลอตเตอรี่3 ใบแล้วก็เลขใต้ดินอีก100 บาท
อแจ็ค ล้มเจ้า
100 บาท
เพื่อล้มเจ้ามือ
แต่ก็
เพื่อล้มเจ้ามือ
เนี่ย
นะ
ป้อมเนี่ยป้อมตู้ป้อม
ถ้าเขาหลายงวดเด้
ติ
ตาม
ถ้าเขาติดเลยติดตามที่เคยทาย
บัดนี้เลข
แมนเคยทายมา
มาตั้งแต่
บ้านตา
เคยติดตามมา
ปีก่อนเนาะ
ไปจ่ายเต็มอยู่
คือเขา
ปีกาย
5-6 งวดติดต่อกัน
มันให้ใส่บ่ล่ะมันให้แม่ใส่
หลังจากนั้นเขาบ่ได้ตาม
บ่พอหนี
ให้1,000
หัวแต่สิมาตาม
ใส่หนีเขา500
มันดวงดีเนาะได้ลอตเตอรี่สามใบว่าติ
มันเอาอยู่ ที่มันก็ซื้อแต่500มันไปเอาเลข92มา
เห็นได้ว่า
คือรถสกูตเตอร์น้อยบักอ้วนเนาะ
อืม
อ้วนพาสกูตเตอร์พารถไฟฟ้าล้ม
เออ
นะ
พูดยัง
นี่ ได้สองมือนี่ใช่ไหม
มันไปโรงเรียนได้บ่ บ่ นอนที่บ้านเหรอ ไปหาหมอ
เออ
อ้าวแม่ผู้ใหญ่ ล้างแผลด้วย
บ่แล้ว
จะพาไปไหม
อันนี้กระดาษ
อืม
อันนั้นด้วยนะ
อืม
เอาเป็นยังไงเขียนอะไร
อืม
อือศูนย์อีหลีมาทุกงวดเลย
เอาจังๆเด้องวดนี้ครับพี่น้องเอาจังๆเลย
จักงวดมาแล้วเนี่ยศูนย์น่ะ
อแจ็คผู้ที่ล้มเจ้างวดนี้จัดไปครับ โอ้ เอาพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งที่นี่
อัน
ขอไล่ให้เบิ่งเนี่ย
นี้มัน กลับเหรอตัวนี้
อันนี้ มันกลับแล้วนะก็เลย
เออ
ขีดออกตัวหนึงซักกะสัน
เอาซั่น
หลายโพดว่าติ
อืม
เอางวดนี้
มันซ้ำกัน
คือเป็นสีแปลกๆคือเป็นสีลายตัวแท้ ฮะ
มัน
เป็นจังไดครับ
งวดเบิ่งหันเจ็ดหางเนาะ
ฮะ
ครับไอ้งวดว่าหันมันเป็นเลขเบิ้ลนะ งวดว่าหันมันสิมีมันสิได้เป็นเลขเบิ้ล
มันก็เลยได้หน่อยหาง
มันสิมีห้ากับห้าจั่งซี้นะ
อืม
มันก็เลยจับได้หน่อยตัว
อืม
งวดนี้ไปกลับก็สิ24ตัวพู้นแหล้ว
โอ้ย
แต่ว่าอาจารย์แจ็คก็เน้นให้เราเด้นี่
อืม
เน้น30บ่
แม่นผม
เน้นตัวเดียวบ่
ครับ
มีตัวเน้นอยู่บ่อยู่ในนี่
นี่แหล้ว
บ่สองตัวมีอีกบ่
8เอ้ย 084
น อกจาก 30
เออ
034เอา0มาหลักร้อยแล้วบ่ที่นี่
ที่ว่านี่หมาแท้มื้อนี้
มาแท้ตัวใดครับ
ตัวเดียว
อืม
วิ่งศูนย์เนาะ
เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาคอยให้วิ่งนะเขียนนะ
แม่น
เอาเขียนวิ่งให้แน่
วิ่ง วิ่งศูนย์มาแท้
เอาคือเขียนอะไรน่ะเนาะบ่อาจารย์แจ็คเนาะ
โอ้ มาแท้พี่น้องเอ้ย
หันหลายนี่
วิ่งศูนย์เด้องวดนี้
เบอร์โทรบ่ให้เรืออาจารย์
วิ่งศูนย์
รับบ่ไหววะติ
โอ้ย
เอาหาเพิ่น
ครับ
เอาซั่นเดี๋ยวเด้อ
อัน
จดไว้แคปไว้
หาเพิ่นเติมคะแนนหาเพิ่น นั่นเด้น้ำใจเด้เนาะเขียนเบอร์โทรให้นำแหน่
ตัวแล้วนะครับน้ำใจ
เออ
บัญชีไม่ต้องดอกเขามีน้ำใจก็ค่อยโทรมาหาเพื่อนเอา
เออแม่น
อืม
064 403
บ่พอว่ะ
ต่อมาอีกก็ได้
30ออกในช่วงวันนี้
6390นั่นเบอร์โทรนี่ก็แม่น
เอา
อาจารย์บอล
นี่เอาแคปไว้เลยครับแคปเต็มหน้าจอไว้เลยเด้อ สำหรับแนวทางอแจ็คผู้ล้มเจ้า เขากลับมาแล้ว
ตัวเน้นๆนี่มีตัว30
แม่นครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
อืม
มีอีกบ่สองตัวนี่
ตัวนี้เดียว
มีตัวใดอีกบ่ในนี่
มีตัวเน้นให้อีกบ่ทั้งนี้อยู่ในนี่ มีตัวใดบ่48
48
แม่นครับแต่ว่าสามตัวเนี่ยผมมักเนี่ย
โอ้
อ๋อชุดนี้เราพี่น้องเอาชุดนี้
ครับ
ไปตัดเอา
ชุดเดียวไปตัดเลนเอา
เออ
เออ
ไปตัดเลนเอา ตัดเลนนั่นนี่แหละ
แม่น
08 84 03 04อยู่ในนี่ อ่ะนะครับ พี่น้องจดแคปไว้นะครับสำหรับแนวทางของอแจ็คนะครับ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะครับผมตามให้แล้วนะครับสำหรับอแจ็คนะครับ
อันนี้เบอร์โทรเพิ่นเด้อครับเด้อ
ก็บ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะคันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ
ครับ
เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะงั้นต้องขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาในกระเกียวมันก็เขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ขายก็รอรอได้อเจ้าค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ
น่าน สาธุสาธุ
ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะที่โตกระถือเลขค่ะ